เรื่องนี้สำหรับคนที่กลัวงูหรือว่าไม่ชอบงูดูไปก็ลุ้นไปขนลุกไปเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะงูจงอาง2ตัวใหญ่ยักษ์เลยคุณผู้ชมไปบุกบ้านประชาชนตัวหนึ่งเนี่ยมันซุกอยู่ที่รถกระบะค่ะพุ่งฉกเจ้าหน้าที่สุดท้ายยังไงก็ไม่พ้นมือบังยาค่ะเรื่องนี้แน่นอนว่าผู้ใช้ Facebook บังยาบองหลาคิงค่ะมีการปราบงูคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นคนปราบงูชื่อดังในภาคใต้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่นำทีมงานเข้าไปช่วยเหลือด้วยการจับงูจงอางขนาดใหญ่2ตัวภายในบ้านเรือนประชาชนในจังหวัดตรังคุณผู้ชมบังยาเนี่ยออกมาเปิดเผยนะคะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นเคสใหญ่มากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขารับมือไม่ไหวขอหน่อยขอมาช่วยหน่อยเถอะงูจงอางเนี่ยได้เข้ามาอยู่ข้างบ้าน1ตัวแล้วอีก1ตัวค่ะมันมุดอยู่ในห้องเครื่องรถกระบะสำหรับตัวแรกเนี่ยมันซุกอยู่ข้างบ้านนะคะคือบางยาก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีจับยังง่ายได้เลยค่ะมันก็แบบยอมแต่โดยดีไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ห้องเครื่องรถยนต์ซึ่งกว่าจะจับได้ก็ยากลำบากพอสมควรค่ะแต่ก่อนหน้าที่บางยาจะมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีการช่วยกันจับแล้วนะคะงูที่มันเลื้อยอยู่บนเครื่องรถยนต์เนี่ยแต่มันดุมากมันพยายามจะสู้มันพุ่งเข้าใส่มันมีจังหวะนึงที่งูหันมาจะพุ่งเข้าฉกด้วยนะคะแต่เคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมันถอยออกมาก่อนได้นะคะแต่ต้องบอกว่าในการจับครั้งนี้ทีมงานพยายามมุดดูใต้ท้องรถกันแล้วมีแต่ส่วนหางที่มันโผล่ออกมาส่วนหัวมันก็ขดอยู่ในเครื่องยนต์นะคุณผู้ชมบางยาก็เลยใช้มือล้วงเข้าไปง่ายมากค่ะแบบจับปุ๊บจับปั๊บอย่างนี้เลยจับออกมาช้าๆค่อยๆซ้าออกมาไม่ให้งูได้รับบาดเจ็บวัดความยาวตัวที่2ในที่เครื่องรถยนต์นะคะอยู่ที่ 3.8 เมตรทั้ง2ตัวเป็นตัวผู้แล้วโหคุณผู้ชมมันยาวมากแล้วตัวมันโหเท่าแขนคุณผู้ชมใหญ่มากจริงๆค่ะเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าพอถึงมือบางยายังไงยังไงก็หนีไม่รอดค่ะ
เอา ออกมากว้างๆเลย ออกมากว้างๆเลย เรือมันเหย่ท้ายมา เหย่ท้ายขึ้นมา ไม่เหย่ท้ายขึ้นมา ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดน ไม่เหย่ขึ้นมาเหย่ขึ้นมาให้ไหลขึ้นมา ยังไม่ไหลยังไม่ไหล ยังไม่ไหล ไอ้น้องไม่ไหวน้องไปเล่นฟังนี่ดิ
น้อง ไปแย่งฟังนู้นเลย
นู่น
นู้นฟังนู้นฟังนู้น
ต้องเดี๋ยวนะ แย่งไอ้ต้องตัวแย่งไอ้ต้องตัวเลยปล่อยไล่ขึ้นมาไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วไล่มาไล่มา ไล่มา ช้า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 อย่าไปดึงนะครับอย่าไปดึง แบบนี้ดึงเขาจะบาดเจ็บนะ เราไม่อยากให้เขาบาดเจ็บ นั้น ตัวมันจะไล่มาแล้ว ถ้าเราไปดึงไปช้าอันนั่งมันแห้งได้ ที่นี่ดู
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ thainews ค่ะ